ทูตคงไม่ได้เรียนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ดีเท่าไหร่เพราะว่า
ทูตกัมพูชาใช่ไหมฮะ
แต่ก็ถูกจริตคน ซึ่งไม่ใช่นักการทูต
ครับ
คือมีการเหน็บแนมมีการแซะมีการกล่าวหานะครับแล้วก็ทางสำนักงานใหญ่เขาทางผู้นำสูงสุดเขาน่าจะชอบน่าจะสั่งการให้ทำแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ดีแล้วที่เปิดเผยตัวตนแล้วกลับไปก่อนนะครับ
อ่าอ่า เหรอฮะ อ๋อ
แต่ว่าถ้ากลับมาใหม่เอาคนใหม่กลับมาที่เรียนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศดีๆมาก็ดีกว่าผมเจอหลายคนนะครับ
เอาแปลว่า อ่า
ทูตเขาตอนที่ผมไปสอนหนังสือที่สหรัฐเนี่ย
ครับครับ
ทูตเขาขับรถมารับผมคนนั้นก็เก่งมากแล้วแต่งงานกับคนไทยเจ้าหน้าที่นักการทูตไทยด้วยก็ผสมกันไปก็มีนะครับทูตคนนั้นก็ถือว่าของกัมพูชานะครับเก่งมากแล้วก็เป็นมืออาชีพแต่คนนี้ดูแล้วคนนี้น่าจะยังไม่เป็นมืออาชีพเท่าไหร่แต่
อ่า อ่า ฮะ แล้วคนนี้ฮะ เขาเรียนในไทยแล้วก็เป็นหลานฮุนเซนด้วยนะอาจารย์
ผมก็ ครับแต่ไม่ได้มาเรียนกับพวกเราที่สอนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่รับผิดชอบนะครับแต่ว่าคนที่สอนก็ต้องรับผิดชอบแต่ว่า ผมคิดว่าแต่ก็ถูกจริตคนทั่วๆไปว่าจะต้องโต้ตอบทันควันแล้วก็โต้ตอบแบบพื้นๆนะครับไปโต้ตอบทางการทูตบางทีก็ฟังไม่ค่อยเข้าใจ
อืม อืม ครับ
แต่ว่าอันนี้อันตรายและหลายประเทศอย่างเช่นสหรัฐก็โดนมาแล้ว
อืม
คือโต้ตอบผ่านทางโซเชียลมีเดียออนไลน์เนี่ยกลายเป็นปัญหาไปพาดพิงสถาบันไปพาดพิงองค์กรต่างๆแต่ว่า
อืม อืมอืม
มันได้ผลเร็วมาก
ครับ
แล้วมันก็ทำให้อาจารย์วันวิชิตต้องมานั่งปวดหัวทุกวันนี้กับทูตคนนี้นะครับอันนี้มันได้ผล
ครับครับ
นะครับแต่ว่าทั้งหมดเหล่านี้เรากลับไปดีคืนดีกันคราวหน้าซึ่งก็ต้องคืนดีอยู่แล้วไม่ว่าจะช่วงไหนก็อย่าส่งคนแบบนี้มาก็ดี